ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็มาต่อพระสูตรตามที่เล่ามาแล้วเมื่อวานนี้ เรื่องมาจบลงตอนที่พระนางของพระเจ้าปรันตปะคือมเหสีของพระเจ้าปรันตปะ ถูกนกหัสดีลิง จับเอาไปก็หมายความว่าจับเอาไปแล้ว อุ้มไปแล้วเข้ากรงเล็บ แล้วก็ในที่สุดพระนางเมื่อขณะที่นกไปจับฝังจะกิน ไปจับต้นไม้หวังจะกินตามต้นไทร แต่พระนางเป็นคนที่มีความฉลาดคือความเป็นบัณฑิตก็หมายถึงความฉลาด พระนางใช้ปรบมือตบมือขึ้นแล้วก็ร้องเสียงดังนกตกใจก็บินหนีไปมาเรื่องมาจบตอนนี้นะ สำหรับวันนี้ก็เล่ากันต่อเรื่องพระสูตรนี้ไม่มีอะไรมาก ท่านบอกครั้งนั้นในเวลาที่พระอาทิตย์อัสดงคตคือพระอาทิตย์ตกลมกัมมัชวาทก็ปั่นป่วนแล้วหมายความเวลานี้เกิดปวดพระครรภ์จะคลอดบุตร ในพระครรภ์ของพระนาง ปรากฏว่าในพระครรภ์ของพระราชเทวีนั้น กำลังปั่นป่วนมากมหาเมฆ คำรามร้อง หมายฟ้าร้องเมฆครึ้ม ตั้งขึ้นทุกทิศ ชื่อว่าความหลับ ไม่ได้มีแล้วตลอดคืนยังรุ่ง นั่นก็หมายความว่าปวดอย่างนั้นไอ้เมฆก็ครึ้มฟ้าก็ร้องป่าก็ป่าเปลี่ยวก็เปลี่ยวอยู่คนเดียวหาที่พึ่งไม่ได้ ความเจ็บปวดก็เกิดขึ้นทุกข์ทรมาน บวกกับความกลัว พระนางเลยไม่ได้หลับตลอดคืน ท่านบอกว่าเป็นผู้ดำรงอยู่ในความสุขในสมัยก่อน ในสมัยที่ยังไม่ได้มาเข้าป่าในอยู่ในพระราชฐานมีความสุขมาก ไม่ได้แม้แต่คำพูดว่าอย่ากลัวเลย พระแม่เจ้า นั่นหมายความ พระนางไม่มีอะไรจะต้องกลัว ไอ้เวลานี้ปรากฏความทุกข์ครอบงำแล้ว แต่เมื่อราตรีที่สว่าง ความปลอดโปร่ง ไปจากเวลาหกก็ดี ความขึ้นแห่งพระอรุณก็ดี ความออกแห่งสัตว์ผู้อยู่ในครรภ์ ของพระนางก็ดีได้มีแล้ว ก็หมายความว่าเวลาถึงเวลาสว่างมันก็โปร่งหมดท้องฟ้าก็โปร่ง แล้วก็ปรากฏว่า แดดก็จ้า แต่พร้อมๆกันนั่นเอง พระนางก็ทรงประสูติพระราชโอรส ออกพอดีกัน นี่ตามสำนวนบาลีรู้ว่าจะฟังยากๆหน่อย ผมก็ไม่มีเวลาดูหนังสือมาก่อนก็มากางหนังสือคุยให้ท่านฟังอ่านให้ฟัง แต่บอกว่าในขณะเดียวกันนั่นเองพระนางได้ตั้งชื่อพระราชโอรสว่าอุเทน เพราะถือเอาฤดูเมฆฤดูอรุณขึ้นที่ประสูติแล้ว หมายความเมฆมันปลอดโปร่งฟ้าก็โปร่งแสงแดดก็ปรากฏ ชื่อว่าอุเทน ในตอนนี้ท่านบอกว่าอัลลกปะดาบทเสียพิธี ท่านกล่าวว่าที่อยู่แม้อัลลปกะดาบท ของฤาษีพระราชาที่นำมีพระนามอัลลปกะดาบทที่ยังไม่ตาย ก็อยู่ไม่ไกลจากที่นั่น โดยปกติ ในวันที่มีฝน พระดาบทนั้นย่อมไม่ไปสู่ป่า เพื่อประโยชน์แก่เวลาผลไม้หมายความเวลาฝนตกถ้าไม่ไปหาผลไม้เพราะกลัวหนาว ไปยังโคนต้นไม้นั้นเพื่อจะเก็บกระดูกเนื้อที่นกกิน เห็นไหมกระดูกและเนื้อที่นกกิน ก็เป็นการพอดีคล้ายๆกับเทวดาช่วย พระนางไปอยู่ตรงนั้นฝนฟ้าก็ตก แล้วดาบทตามธรรมดาท่านเข้าป่าลึกไปหาผลไม้ แต่วันไหนถ้าฝนตกมันหนาวจัดมันเป็นป่าที่มีหิมะ ท่านก็ไม่ยอมไปเก็บกระดูกบ้างเศษเนื้อที่เหลือจากนกกินบ้างเอามาเป็นอาหาร มาถึงทุบแล้วก็ต้มให้มีรสแล้วก็ดื่มกิน เพราะฉะนั้นในวันนั้น พระดาบทก็คิดว่า วันนี้เราจะไปเก็บกระดูก ที่นกทิ้งบางทีจะมีกระดูกอะไรบ้างที่สัตว์เอาสัตว์มากิน จึงได้ไปที่ใต้ต้นไม้นั้นแสวงหากระดูก ที่โคนต้นไม้ ได้ยินเสียงเด็กอยู่ข้างบนต้นไม้จึงแลดู เห็นพระราชเทวีจึงถามว่าเธอเป็นใคร ความจริงในตอนนั้นท่านดาบทไม่คิดว่าเป็นคนคิดว่าเอ๊ะนั่นมันเป็นใครคนเข้ามาอยู่ในป่านี้ไม่ได้ ป่าลึกเช่นนี้แล้วก็เป็นผู้หญิงด้วยดีไม่ดีอาจจะเป็นนางไม้ สงสัย แล้วแต่ว่านางไม้ทำไมมีลูกเล็ก ตามธรรมดาเทวดาเนี่ยไม่มีลูกเล็กไม่มีลูกร้อง ถ้าลูกของเทวดาปรากฏกายไม่ได้อยู่ในท้องเกิดเป็นอุปปาติกะเกิดผุดขึ้นโตเป็นหนุ่มเป็นสาวทันที ท่านบาดาบทสงสัยอย่างนี้ถามว่านี่เธอเป็นใครนะ มาอยู่ต้นไม้อยู่คนเดียวไม่กลัวหรือ ราชเทวีก็ตอบว่าข้าพเจ้าเป็นหญิงมนุษย์เจ้าค่ะ ฉันไม่ใช่เทวดาไม่ใช่นางไม้ หรือไม่ใช่นางเทพธิดาเป็นมนุษย์ธรรมดาธรรมดาเจ้าค่ะ ท่านพระดาบส ท่านก็จึงถามว่าสงสัย ท่านถามว่านี่เธอมายังไงนะ ไอ้ป่าเปลี่ยวอย่างนี้ไกลแสนไกลที่นี้ไม่มีคนเดินผ่านไปเพิ่นมาเธอมาได้ยังไง พระนางก็ตอบว่า ฉันไม่ได้มาเองเจ้าค่ะ นกหัสดีลิงมันนำฉันมา มันหวังจะนำ ฉันกินเป็นอาหาร และบรรดาบทจึงกล่าวว่านี่เธอลงมาข้างล่างเถอะ พระราชเทวีก็กล่าวว่าข้าพเจ้ากลัวแต่ความ เจือด้วยชาติ นี่หมายความกลัวจะผสมชาติผิด เพราะพระนางนั้นเป็นเชื้อราชตระกูลเป็นพระราชินีของพระเจ้าอลกปะ แต่ว่าจะไปคลุกเคล้ากับดาบสซึ่งเป็นผู้ชายแม้ก็แก่เหลาเย่ซะด้วย คงจะคราวปู่ ดีไม่ดีก็คราวอาตมาและคราวผมผู้พูดเนี่ยแก่แล้ว และก็พ่อนางนี่ก็เพิ่งมีลูกคนเดียวยังสาวมากและความสวยก็ยังดี เป็นว่านางบอกกลัวจะมีความเจือหรือคลุกเคล้ากันด้วยชาติ พระผู้เป็นเจ้า พระดาบสถามอยากจะทราบว่าท่านเป็นใคร ท่านดาบสก็ ถามว่าเอ๊ะนี่เธอนี่ เกรงไม่ไปสมชาติผิดชาติผิดสีนี่ถามเธอเป็นใคร พระนางก็ตอบว่าข้าพเจ้าเป็นกษัตริย์ เป็นพระราชเทวีของพระเจ้าอัลลกปะปรันตปะ พระดาบสก็ได้ตอบว่าแม่ฉันเองนี่ก็เป็นกษัตริย์เหมือนกันนะ เป็นกษัตริย์แล้วก็ออกมาบวช พระสมเด็จพระนางจึงกล่าวว่าถ้ากันนั้นท่านจงแถลง มายากษัตริย์ให้ดู ความจริงมายากษัตริย์เขาว่ายังไงท่านหนังสือเขาว่าผมก็ไม่ว่านะ ถ้าหนังสือว่าผมก็บอกจะว่าตามหนังสือหนังสือไม่ว่าก็แล้วไป เป็นนั้นว่าท่านดาบสก็ แสดงมายากษัตริย์ให้ทราบพูดให้ทราบว่ามายากษัตริย์เป็นยังไง ก็พระราชเทวีว่าเมื่อทรงฟังแล้วก็เข้าใจว่าองค์นี้เป็นกษัตริย์แน่ จึงกล่าวว่าถ้ากันนั้นท่านจงขึ้นมา แล้วพาบุตรน้อยข้าพเจ้าลงไปด้วย บรรดาบุตรนั้นทำทางขึ้นข้างหนึ่ง หมายความทำทางขึ้นไปข้างหนึ่ง เมื่อขึ้นไปแล้วรับเด็ก เมื่อพระราชเทวีกล่าวห้ามว่า อย่ามือมาต้องร่างกายฉันนะอย่าจับฉันนะ ฉันเป็นผู้หญิง แล้วก็ฉันเป็นกษัตริย์ ท่านดาบสก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฉันจะมาจับเฉพาะเด็กฉันไม่จับเธอ คือจึงไม่พยายามจับพระนางแล้วอุ้มเด็กลงมา แม้พระราชเทวีก็ลงตามลงมาครั้งนั้น ท่านพระดาบสจึงนำนางไปสู่อาสมชนบทอาสมบทหมายความที่อยู่ ไม่กระทำศีลเพศเลยก็หมายความไม่ยอมไม่ศีลขาดเพราะการร่วมประเวณี ต่างคนต่างอยู่อยู่ก็ได้ความเมตตาปราณีทนุบำรุงพระนางด้วย และทนุลูกน้อยด้วยอนุเคราะห์ ให้มีความสุขนำน้ำผึ้งที่ไม่มีตัวมา แล้วก็นำข้าวสาลีอันเกิดเองมาให้ได้ต้มเป็นยาคูแล้ว เมื่อบรรดาบทนั้นกำลังบำรุงอยู่อย่างนั้นเขาเลี้ยงดูมีความอิ่มหนำสำราญ ต่อมาในการอื่น พระนางก็คิดว่า เราไม่รู้จักทางมาและทางไปเลยก็ไอ้มาเนี่ยมาทางไหนก็ไม่รู้นกมันพาเหาะมา และทางที่จะกลับก็ไม่ทราบว่าจะกลับทางไหน แต่ว่าท่านบอกว่าแม้เหตุสักแต่ว่าความคุ้นเคยของเรากับดาบสนี้ก็ไม่มี หมายความไม่รู้จักมาก่อนด้วยเวลานี้ก็ยังไม่สนิทสนมกันดาบสท่านก็ระมัดระวังศีล เพราะว่าพระนางวางท่าแบบนั้นเนี่ยอย่าถูกตัวฉันนะอย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ ท่านก็เลยไม่ใกล้ความกระสันก็ไม่เกิดกับพระดาบส จึงได้คิดแต่ว่าถ้าว่าดาบสองค์นี้จะทอดทิ้งเราไปเสีย เราก็ดีลูกก็ดีทั้งสองคน ก็จะถึงกับความตายในที่นี้เอง เราควรทำอุบายอย่างใดอย่างหนึ่งทำลายศีลของบรรดาบทรูปนี้เสียเอาแล้ว นี่เอาเข้าแล้วควายเขาอ่อนขวิดบรรดาบทเขาแล้ว เราควรจะทำอุบายอย่างใดอย่างหนึ่งทำลายศีลของบรรดาบทรูปนี้เสีย ทำโดยการที่ดาบทรูปนี้จะไม่ปล่อยปละละเลยเราไป แต่หมายความที่ทำอย่างนั้นนะเจตนาร้ายไม่มี แต่เกรงว่าดาบทนี้ท่านหนีไปนางก็ตายลูกก็ตาย เพื่อชีวิตของตนเองและเพื่อชีวิตของลูกก็ต้องทำทุกอย่างตามที่จะทำได้ พระราชเทวีจึงทรงประเล้าประโลมพ่อดาบส ด้วยการแสดงผ้านุ่งผ้าห่มหลุดลุ่ยบ้าง ให้ถึงความวินาศแห่งศีลแล้วเรียกว่า ทำหลุดลุ่ยบ้างยั่วบ้างยาวบ้างสัมผัสกายบ้าง หยิบโน่นประคองนี่บ้างดาบทเดินไป เมื่อที่เห็นว่าท่านจะเซความจริงไม่ได้เซก็บอกว่าเห็นท่านจะเซเข้าประคองบ้าง เอาอกเอาใจทุกอย่างดาบทเผลอก็นวดบ้างบีบบ้าง นี่ตัวนี้ที่ไอ้ไฟขั้วบวกกับขั้วลบมันชนกันนี่มันก็ไม่ไหว ตั้งแต่วันนั้นมาท่านบอกชนทั้งสองก็อยู่ร่วมรักกันอยู่ในฐานะสามีภรรยา ที่ความจริงก็ไม่น่าจะโทษจะถามว่าศีลขาดไหม ก็ความจริงดาบสฤาษีนี่เขามีแค่ศีลห้าก็พอ ในบริการหนึ่งจะถือว่าเป็นชู้กับภรรยาเขาบอกคนอื่นเวลานั้นในฐานะภรรยาคนอื่นไม่มีแล้ว พระนางอยู่โดดเดี่ยวเป็นอิสรภาพ ขึ้นชื่อว่าสิงกาเมย่อมไม่เป็นที่ละเมิดกับพระดาบส ท่านกล่าวพระบาลีว่ากุมารอุเทน ยกทัพช้างเดี๋ยวเวลา5 นาทีจะยกทัพได้ไม่ได้ไม่ทราบ ท่านกล่าวว่าต่อมาในวันหนึ่งพระดาบส ตรวจดูความประกอบแห่งดาวฤกษ์ เห็นความหม่นหมองแห่งดาวกษัตริย์ของพระเจ้าปรันทปะ นี่ท่านเก่งนะในการดูดาวได้ฌานสมาบัติ จึงตรัสว่านางผู้เจริญ พระเจ้าปรันทปะในเมืองโกสัมพีสวรรคตเสียแล้ว แต่ความจริงถ้าไม่ทราบเพราะว่านางไม่ได้บอกว่าเป็นพระเหสีของใครมาก่อนถ้าไม่ทราบ พระราชเทวีจึงถามว่าเป็นเพราะเหตุไรพระเจ้าค่ะ ทำไมท่านจึงตรัสอย่างนี้ ท่านมีความอาฆาตกับพระเจ้าปรันทปะอย่างนั้นหรือ ท่านดาบสก็บอกว่าไม่มีพระนางฉันไม่ได้โกรธเคืองกับพระเจ้าปรันทปะนางผู้เจริญ เราเห็นความเศร้าหมองของดาวประจำองค์พระมหากษัตริย์ คือของพระเจ้าปรันทปะจึงพูดอย่างนั้น พระราชเทวีก็ทรงพระกันแสงแล้ว ครั้งนั้นดาบสจึงได้ถามพระนางพระราชเทวีว่า นี่เธอร้องไห้เพราะอะไรทำไมจึงได้ร้องไห้ เมื่อพระราชเทวีตรัสบอกความที่พระเจ้าปรันทปะนั้นเป็นพระราชสวามีของพระองค์แล้ว ก็จึงได้บอกว่าอย่าท่านจึงบอกว่าอย่าร้องไห้ไปเลยนาง ธรรมดาของสัตว์ที่เกิดมาแล้วย่อมตายแน่แท้เหมือนกันไม่มีใครที่จะหลีกเลี่ยงพ้นความตายไปได้ นี่ถ้าฟังเรื่องนี้แล้วก็จำไว้ด้วยนะพระนางต้องพลัดพรากจากของรักของเจ้าชายจากพระราชสวามี ต่อมาก็มาทราบว่าพระราชสวามีตายความรักยังผูกพันอยู่ พระราชเทวีจึงกล่าวว่าหม่อมฉันทราบพระพุทธเจ้าว่าคนเกิดมาแล้วมันต้องตาย พระดาบสจึงได้บอกว่าถ้าอย่างนั้นทำไมหล่อนจึงได้ร้องไห้ล่ะ พระราชเทวีก็บอกว่าบุตรของหม่อมฉัน ก็ว่าห่วงลูกผูกคอนะมีความรักในลูก เป็นผู้คนแก่ราชสมบัติ เพราะเป็นของตระกูล ถ้าว่าเขาอยู่ในเมืองเขาจะได้ยกเศวตฉัตรคือได้เป็นพระราชา บัดนี้เขาเกิดเป็นผู้เสื่อมใหญ่เสียแล้วด้วยความโศกถึงอย่างนี้ ไอ้ความโศกที่เกิดขึ้นโศกอย่างนี้นะไม่ใช่โศกเสียดายพระเจ้าปรันตปะ จึงได้ร้องไห้พระผู้เป็นเจ้าโปรดทราบตามนี้ด้วย ท่านพันดาบสจึงได้กล่าวว่านาง ถ้านางต้องการอย่างนั้นมันไม่เป็นไรช่างเถิดนาง อย่าคิดไปเลยถ้าว่าหล่อน ว่าถ้าว่าหล่อนมีความปรารถนาจะให้พระราชบุตรได้ราชสมบัติ ฉันจะทำการอย่างนั้นให้เขาให้ได้ราชสมบัติตามความปรารถนา ครั้งนั้นพันดาบสได้ให้พิณและมนต์ สำหรับ ช้างรักใคร่ แก่ราชบุตรของพระนางแล้ว ในเวลานั้นช้างหลายแสน มาพักอยู่ที่โคนต้นไทรย้อย ลำดับนั้นพันดาบสจึงได้ตรัสกับพระกุมารว่าเมื่อช้าง ทั้งหลายยังไม่มาถึงที่นั่น เจ้าจงขึ้นต้นไม้ เมื่อช้างทั้งหลายมาถึงแล้วจงร่ายมนต์บทนี้ ดีดสายพิณสายนี้ช้างทั้งหมด ก็ไม่อาจแม้จะหันหลังกลับมาดูวิ่งหนีไป หลังจากนั้นเจ้าพึงลงมา กุมารนั้นก็ทำอย่างนั้นตามที่สั่งทุกอย่าง กลับมาทูลบอกความให้ต่อความที่ทำไปแล้วทุกประการ ครั้นถึงวันที่สอง พระดาบสจึงได้ตรัสกับกุมารว่าวันนี้ เจ้าจงร่ายมนต์บทนี้แล้วก็ดีดพิณสายนี้ ช้างวิ่งไปเหลียวหลังมาดูหน่อยแล้วก็วิ่งหนีไปอีก วันก่อนไม่เหลียวกลัวถึงที่สุด และในการต่อมานั้นกุมารก็ทรงตามที่ทำตามคำสั่งทุกอย่าง แล้วกลับมาทูลความให้ทราบตามที่ปฏิบัติแล้วมีผล มารดาบทจึงตรัสเรียกพระมารดาของพระกุมารนั้นมาแล้วตรัสว่า นางผู้เจริญ หล่อนจงให้ข่าวสารแก่บุตรของหล่อน เขาไปจากที่นี่ จะเป็นพระเจ้าแผ่นดินจะได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินแน่ พระราชเทวีจึงได้ตรัสเรียกพระราชโอรสมาแล้วจึงตรัสว่าพ่อเจ้าเป็นลูกของพระเจ้าปรันตปะในเมืองโกสัมพี นกหัสดีลิงนำแม่มาทั้งขณะที่มีครรภ์ลูกอยู่ในท้อง แล้วก็ตรัสบอกชื่อของเสนาบดีเป็นต้นแล้ว ตรัสว่าเมื่อเขาพากัน ไม่เชื่อ เจ้าจงเอาผ้ากำพลอันเป็นพระภูษาห่ม และพระธรรมรงค์อันเป็นเครื่องประดับของบิดานี้แสดง เมื่อตรัสอย่างนี้แล้วก็ส่งพระราชบุตรไป เป็นอันว่าการส่งไปก็ได้กันแค่การส่งไปบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย จะไปจากนี้ไปไม่ได้เพราะเวลามันหมดหรือเวลาอีก5 นาทีก็คุยกันก่อน ในตอนนี้ก็ย้อนหลังสักนิดหนึ่งคืออ่านหนังสือนี่อีหลอกขอกแขกอยู่บ้างนะ สำนวนไม่ได้สละสลวยไม่ได้ดูหนังสือไม่จำในความไม่ก่อน ก็รวมความว่าขึ้นชื่อว่าชีวิตของคนเนี่ยมันเป็นอนิจจัง ว่าเจ้าอุเทนได้เกิดในตระกูลกษัตริย์เป็นลูกของกษัตริย์ต้องพลัดพรากจากกันมา และพระเจ้าปรันตปะก็เช่นเดียวกันเมื่อเป็นไม้ถ้าจะเป็นไม้ต่อไปได้ไงก็ไม่ทราบอาจจะมีมเหสีน้อยๆเล็กๆอีกมากก็ได้ รวมความว่าชีวิตถึงแม้ว่าจะเป็นกษัตริย์ก็ไม่พ้นจากความตาย เป็นนั้นว่าพระเจ้าปรันตปะก็ต้องตายอีกองค์หนึ่ง แต่ที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าปิยโตชายเตโสโกปิยโตชายเตพยัง ความเศร้าโศกเสียใจมาจากความรักภัยอันตรายมาจากความรัก พระนางที่ต้องเสียใจเพราะว่ามีความรักในพระเจ้าปรันตปะซึ่งเป็นพระราชสวามี ภัยจะเกิดมีขึ้นมันได้เพราะอาศัยราชโอรส คือพระราชบุตรควรจะเป็นกษัตริย์เธอว่าอย่างนั้น ถ้าจะไม่ได้เป็นกษัตริย์เธอจึงเสียใจ ก็รวมความว่านิทานวัตถุพระสูตรที่กล่าวมาในตอนนี้ เป็นเรื่องของอนิจจังทั้งสิ้น ไม่มีอะไรเที่ยง พระนางอยู่ในพระราชฐานต้องถูกนกจับมา พลัดพรากจากคนของรักของชอบใจพระราชสวามี และต่อมาในตอนนี้ท่านอัลปกะดาบส ท่านตั้งใจว่าจะบวชเพื่อความพ้นทุกข์ ในที่สุดพระนางก็เกิดไม่ไว้วางใจเกรงว่าพระดาบสจะทิ้งไป ก็ต้องทำให้บรรดาบททั้งแก่แล้วกลับกลายเป็นคนหนุ่มใหม่ นั่นคือต้องมีเมียสาว อันนี้ก็เป็นอนิจจังอีกมันไม่เที่ยงแล้วเป็นอนัตตาความเป็นโสดต้องสลายตัวไป แต่ความเป็นมาของชีวิตไม่อยู่มันก็ไม่มีสุขมีแต่ความทุกข์ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัท ไอ้ความเป็นอนิจจังคือไม่เที่ยงก็ดีทุกขังความเป็นทุกข์ก็ดีอนัตตา ในที่สุดพังสลายตัวก็ดีมันมีทุกสมัย ที่พระพุทธเจ้าทรงเล่าให้ฟังนี้เป็นเรื่องราวก่อนหน้าที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเสด็จมาสู่เมืองโกสัมพี ก็รวมความว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ที่ท่านฟังก็จงนึกว่าทั้งหมดอาจจะถึงเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งความแก่ถึงเราเหมือนกับท่านอนัปกะดาบทแน่ แต่ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจต้องมีกับเราแน่ บิดามารดาเป็นที่รักต้องจากเราไปหรือเราอาจจะจากท่าน จากเป็นไม่เป็นไรจากตายเดี๋ยวหลังก็ไม่พบ ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทจงอย่าประมาทในชีวิต จงคิดว่าการเกิดอย่างนี้มันเป็นทุกข์ ถ้าเราจะเป็นเทวดาหรือพรหมก็มีสุขชั่วคราว เรามุ่งมา่ปรารถนาจุดเดียวคือนิพพานนั่นคือหนึ่ง นึกถึงความตายไว้เสมอ ว่าชีวิตนี้มันจะต้องตาย หลังจากนั้นยึดคุณพระรัตนตรัยทั้งสามประการคือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง ปฏิบัติตามท่านท่านว่าอย่างไหนดีเราทำตามอย่างไหนไม่ดีเราควรละ และก็ทรงศีลให้บริสุทธิ์ผุดผ่อง ไม่ทำลายศีลด้วยตนเองไม่ยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นทำลายศีล และก็ไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทำลายศีลแล้ว จิตตั้งอยู่ในพรหมวิหารสี่เป็นปกติ จิตมีเมตตาความรักคนและสัตว์ในโลกเสมอด้วยรักตัวเรา จิตมีความสงสารปรารถนาจะเกื้อกูลให้คนและสัตว์มีความสุขทำได้หรือไม่ได้ใจอย่างนี้เป็นสุข เราจะไม่อิจฉาริษยาใครเมื่อบุคคลอื่นได้ดีเพราะยินดีด้วย เราจะไม่ซ้ำเติมใครจะวางเฉยเมื่อบุคคลอื่นเพลียงพล้ำ เพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน เราหวังพระนิพพานได้แน่ ถ้ายังไม่ถึงพระนิพพานเพียงใดถ้าตายจากความเป็นคนก็ไปเป็นเทวดาหรือพรหม ลงมาจากเทวดาหรือพรหมจะไม่พบกับอบายภูมิสี่คือเป็นสัตว์นรกเปรตสุรกายสัตว์ที่ฉันจะไม่มีกับบุคคลผู้มีความรู้สึกอย่างนี้ ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์จะเป็นคนมีรูปร่างหน้าตาสดทรงสะสวย มีโรคภัยน้อยย่อมเป็นที่รักของบุคคลทั้งหลายมีอายุยืนนาน ทรัพย์สมบัติสินครานจะบริบูรณ์พอกพูนไม่มีอันตรายกับทรัพย์สิน แล้วก็บุคคลอยู่ใต้บังคับบัญชาอยู่ในโอวาทจะทำให้เรามีความสุข วาจาจะเป็นที่พูดอะไรใครก็อยากฟังใครก็อยากเชื่อ และจะไม่เป็นคนไร้สติสัมปชัญญะประสาทจะไม่ฟั่นเฟือนคือไม่เป็นคนบ้าและไม่เป็นคนเป็นโรคสมสาร อรบรรดาท่านพุทธบริษัทมองดูเวลาก็หมดแล้วขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี